ค่ะ ตอนนี้แพทอยู่ที่หน้าร้านนะคะ ที่เป็นร้านค้าส่งที่ทุกคนต้องมาซื้อนะคะ เครื่องความสวยความงามร้านแก้วบิวตี้นะคะ ซึ่งอยู่ข้างๆกับบกสนะคะ ร้านนี้ก็คือทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามก็คือตอนนี้เราอยู่ที่ วิธีการมานะคะ คือข้างในบคส สุรินทร์นะคะนี่ค่ะสำนักงานขนส่งจังหวัดสุรินทร์นะคะ ที่จอดรถทัวร์นะคะ แล้วก็รถสุรินทร์โคราชแล้วก็รถตู้และนั่นก็คือจะมีโรงแรมอยู่ข้างๆ จะเป็นสุรินทร์มาเจสติกนะคะ ซึ่งเป็นโรงแรมที่อยู่ใกล้บกสมากที่สุดราคาก็น่าจะประมาณสัก ตอนนี้น่าจะเป็นไม่แน่ใจนะคะหกร้อยถึงเก้าร้อยหรือเปล่านะคะ แล้วก็จะเป็นบริเวณนี่ค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ วิถีแบบนี้นะคะ เราอยากเห็นวิถีแบบนี้ค่ะในเมืองสุรินทร์นะคะ มีอยู่นะคะก็คือนี่ค่ะ หาบเร่ขายลอยนะคะ คงไม่ต้องถามว่าร้านนี้มีโครงการคนละครึ่งไหม <laughs> ไม่มีแน่นอนเนาะอ่าขายยำสามสิบบาทใช่ไหมคะ
ค่ะ
ยำอะไรบ้างคะ
ยำแหนมอย่างเดียว
ยำแหนมอย่างเดียวยำคนมีไหม <laughs> มันไส้คนอ่ะลอตเตอรี่นะคะ เดินเมื่อยไหมคะวันนี้
เมื่อยจ้า
อ่าทำยังไงทำยังไงถึงจะขายได้แต่ละวันวันหนึ่งขายได้เยอะไหมไหนขอดูหน่อยซิมีเลขเด็ดอะไร
เยี่ยมมากเลยจ้า จ้า
วันนี้วันนี้คนชอบอะไรคะสิบหกกุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์
น่าจะเป็นสิบสี่กุมภาจ้ะ
อ๋อเวลาเวลาคนเขาซื้อหวยเนี่ยถามแม่ค้าก่อนว่าเขาชอบเลขอะไรเวลาเขาถามหามาตามหาสมมติว่าใกล้วันสิ้นปีเขามาถามหาเลขพศหน้า
สิบหก จ้า
อ่าพอพอวันวาเลนไทน์ก็หาเลขหนึ่งสี่
จ้าแล้วก็เกี่ยวกับในหลวงจ้า
หาหาแรงบันดาลใจ ในหลวงไหน
องค์เก่า องค์เก่าจ้ะ
องค์เก่าพศหรือว่าอะไร
อายุแปดเก้าเก้าแปดจะเลขขายดีทุกงวด
ทำทำไมถึงถามหมายว่าถามหาตลอดเลย
จ้าเลขขาย
อ๋อทุกงวดก็ต้องซื้อแปดเก้าเก้าแปด
จ้า จ้า
อ๋อมีอย่างนี้ด้วยนะ
เป็นเลขฮิตเลขขายดีจ้า
หมายถึงว่าเวลาที่คนมาซื้อแม่ค้าก็คือจะหาเลขแปดเก้าเก้าแปดไว้ก่อนเลย
จ้า
อ๋อเพิ่งรู้เนาะ อ๋อแล้วตอนนี้คนตามหาหนึ่งสี่
จ้า
แล้วก็คือหมดในแผงแล้ว
ยังจ้างวดนี้เงียบ
โอเควันนี้เนี่ยแต่ว่าหมายว่าที่เคยมาซื้อเนี่ยคือหนึ่งสี่
จ้า จ้า
อ๋อ อ่ะให้กำลังใจเนาะสู้ๆนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่านี่ค่ะวิถีบ้านๆนะคะที่แบบว่าเห็นตามเมืองสุรินทร์เนี่ยรอบๆเมืองเลยนี่ค่ะ
จ้า จ้า
อ่าตอนนี้จอดอยู่ตรงนี้หรือว่าปกติเดินไปแถวไหนคะ
ไปกินอยู่ที่โรงพยาบาล
เดินไปโรงพยาบาลสุรินทร์เนาะ
จากโรงพยาบาลรองแพทย์
อ๋อโรงพยาบาลโรงแพทย์เนาะทีนี้ต้องถามก่อนว่าท่านใช่เป็นคนสุรินทร์ไหมคะ
แพทย์หมอ
คนอำเภอหยัง
ไม่จ้ะ อยู่สุวรรณ
คนสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ
เป็นหยังบ่เฮ็ดงานอยู่ร้อยเอ็ดกลับมาสุรินทร์โอ้แม่เฮ็ดงานอยู่สุรินทร์คนสุรินทร์กินเก่งเหรอคะ
จ้า
คนสุรินทร์กินจุกกินจีบเหรอคะ <laughs> หมายถึงว่าคนสุรินทร์ชอบกินแบบนี้นั่งกินเล่นๆสุมหัว
จ้า จ้า
<laughs> คนคนคนร้อยเอ็ดคือกินข้าวเป็นอย่างๆใช่ไหม
จ้า
อ่า ก็เลยเป็นแบบ อ่าทำสำเร็จพร้อมทานอย่างเช่นอ่าถั่วทอดทอดแล้ว
จ้า
บะแมนคั่วเนาะคั่วคั่ว
คั่วถั่วคั่ว
อ๋อคั่วแล้วเท่าไหร่คะเนี่ย
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเนาะแล้วก็มะม่วง
ยี่สิบ
ยี่สิบเท่านั้นเองโอ้โห
สามสิบบาทค่ะ
แล้วก็อ่าอะไรนะจะบก
จ้า
อืมอ่าแล้วคุณพี่ทำเองหรือเปล่าคะ
จ้า
จะบกนี่ไปเอามาจากไหนอะคะ
มาแต่ละเอ็ด
ร้อยเอ็ดมีด้วยเหรอ
จ้า
อืมแล้วก็อันนี้ก็มีไหนเนาะ
ข้าวหลาม
ข้าวหลามอันละเท่าไหร่
จ้า อันละยี่สิบ
อันละนี่คือนี่เหรอ
จ้าชุดชุดละยี่สิบไหม
นี่บอก อ๋อคือแกะจากกระบอกแล้ว
จ้า
ปกติมันอยู่ในกระบอกมันก็จะยาวๆเนาะ
จ้าจ้า
อ๋อยี่สิบแล้วก็ถั่วนี่คือ
ถั่วต้ม
สมมุติว่าอ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อ่ากระป๋องละเหรอคะหรือไง
สิบบาท
กระป๋องละสิบบาทอ๋อโอเคอ้วนนี่อะไรข้าวมันอะไร
ลูกเผือกกาวกราว
อ๋ออ๋อลูกเผือกลูกเผือกโทษที
จ้ากราว
อ๋อลูกเผือกอืมเท่าไหร่คะ
สิบบาท
สิบบาทเท่านั้นเองแล้วอันนี้ไข่อะไรคะไข่อะไร
อันนี้ไข่ปิ้งธรรมดา
ไข่ปิ้งธรรมดาปิ้งในในข้างในมีอะไร
ไม่มีมีแต่ไข่ธรรมดา
อ๋อเอาลืมไปมันจะมีไข่ทรงเครื่องแต่นี่ปิ้งธรรมดาอ๋อหมดแล้วเนาะเท่าไหร่คะขายไง
ตัวเครื่องแม่หมดแล้วจ้าหมดแล้ว สามใบยี่สิบ
สามใบยี่สิบปิ้งแล้วมันก็จะเป็นหอมๆ
จ้า จ้า
แล้วเรากินไข่ต้มมันก็ไม่หอม
จ้า
อ๋อแล้วก็คือนกกระทาเท่าไหร่คะเนี่ย
จ้า ยี่สิบบาท
เท่าไหร่นะ
ยี่สิบ
อ๋อยี่สิบอืมแต่ละวันเดินกี่กิโลคะเนี่ย
จ้า ไม่ได้เดินขี่รถมา
อ๋อใช้รถแบบไหนคะ
จ้า
อ๋อมีทีมงานว่างั้นเถอะนู่นไง
จ้า
<laughs> เดี๋ยวนี้ฉลาดเนาะ
จ้า
ไม่เมื่อยเนาะแสดงว่าเศรษฐกิจของสุรินทร์เนี่ยคนสุรินทร์กินกินจุบกินจิบมากกว่าคนร้อยเอ็ดบ่คนร้อยเอ็ดเขาจะไม่ค่อยกินแบบนี้เหรอคะ
จ้า กินเหมือนกันมันมีตังค์มันมีเยอะ
อ๋อหมายถึงว่าเราเอ่อตามความรู้สึกคือที่หนูมองว่าเอ๊ะทำไมมีแต่คนร้อยเอ็ดที่หนูเห็นเนาะอ๋อก็หมายถึงว่าร้อยเอ็ดก็มีแต่ว่ามีเยอะเราก็ต้องมาทางนี้
แยกหา จ้า จ้า จ้า
อ๋อแต่ละวันแต่ละวันนี่ออกจากบ้านกี่โมงคะ หกโมงบ่
หกโมง
อ๋อหกโมงแล้วกลับถึงบ้านตอนเนี้ยตอนนี้ประมาณสักสี่โมงเนาะสามโมงจะสี่โมงเนาะ
จ้า
กลับบ้านกี่โมงคะเนี่ย
สี่โมงครึ่ง
สี่โมงครึ่งหมดไม่หมดก็กลับไหมโอเคเนาะ
จ้า
อ่านี่ค่ะเห็นไหมคะคนเราชีวิตต้องสู้นะคะนี่เห็นไหมคะ นี่ค่ะ อันนี้จะยำจะขายอยู่ตรงหน้านี้ตลอดหรือเปล่าคะ
ขายช่วงบ่ายค่ะ
อ๋อขายช่วงบ่ายแล้วตอนแรก
เช้าอยู่ตลาด
ตอนตอนตอนเช้าอยู่ตลาดสดเหรอคะ
จ้า
อ่าเรามาดูอุปกรณ์ของการยำนะคะยำกันสดๆเลยเนาะอันนี้เริ่มต้นการยำเลยนะคะอ่าใส่อะไรบ้าง
จ้า อันนี้แยก
อืม
แยกไปยำเอง
ชุดละสามสิบใช่ไหมคะอ๋อนี่ไง
จ้า
นี่
อันนี้เขาไปยำ
อ๋อนี่หมายถึงว่าเขาไปยำเอง
อันนี้ไปยำเอง ค่ะ ที่บ้าน
สะดวกเอาไปยำเองอ๋อก็คือใส่เครื่องปรุงให้ใช่ไหมคะ
จะเซ็ง จะเซ็ง จ้าจ้า
อ๋อมันจะได้ไม่จืดเนาะ
จ้า
อ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
นี่ตอนเย็นแล้ว
อ๋อโอเค อ๋อได้เหมือนกันแล้วแต่บอกใช่ไหมคะ
แล้วจะบอกค่ะแล้วจะสั่ง
อ๋อดีจังเลย
สั่งแบบไหนได้เลย
อ๋อ
ล้างจ้า
อันนี้เขาก็กำลัง
แซ่บตัว
เอาไหมคะสนไหมคะ
สามสิบแล้ว
สนไหมคะสนไหมคะ อ๋อทำแบบนี้เลยเอาไปยำเองอ๋อดีจังเลยเนาะ อืมผักสลัดอืม นี่ค่ะน่ากินจังเลยนะคะสามสิบบาทเท่านั้นเอง
โอเค
นี่ค่ะตอนนี้อยู่ที่หน้าร้านแก้วบิวตี้นะคะ
ทีพักบอกห้าม
อ่านี่ไงดีจังเลยค่ะ
อืม
ดีจังเลยดีจังเลย โอ้ให้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห
ยกให้เลยค่ะ
โอ้เยอะมากเลยสามสิบบาทอือหืออ๋อเอาไปยำเองเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะโอ้ดีจังเลยค่ะ อืม นี่ค่ะแม่ค้ามีอุปกรณ์ทุกอย่างเลยค่ะ แม่ค้าหนักไหมคะเวลาหาบ
เวลาหาบเหรอ
แม่แม่หาแม่ค้าหาบไหมคะ
นั่งนั่งรถมาค่ะ
นั่งรถเหมือนกันโอ้ยุคทวนนี้ไม่นั่งไม่ไม่หาบแล้วป้า
จ้ะนั่งรถ ไม่ได้แล้วพี่ห้าสิบกว่าแล้ว
ด
หนัก หนักมาค่ะ
อุตส่าห์จะบอกว่าชีวิตมันต้องสู้
จ้ะต้องสู้ค่ะ
ป้าดแม่ค้าบ่ได้เดินเลยนี่เนี่ย
สบายขายของทุกวัน
เนาะเนาะโอเคเนาะมันเหนื่อยเนาะ
หาเงินได้แต่ค่ารถ
อ๋อไปแต่ค่ารถใช่ไหมอ๋อนี่ชุดหนึ่งสามสิบบาทเนี่ยเยอะมากเลย
ขอบคุณค่ะ อันนี้ชุดหนึ่งค่ะ
นี่นะคะเอาแม่ค้าโชว์สิสามสิบบาทเอาไปทานเองทำเองที่บ้านอ่ะโคตรคุ้มเลย
จ้ะ
เนาะ
ขายถูก
ขายถูกมากเลยนะคะขอให้ขายดีนะคะ นี่นะคะตอนนี้ก็คือประมาณช่วงไหนนะอยู่หน้าหน้าร้านแก้วคะกี่โมงถึงกี่โมง
บางทีก็สี่โมงสี่โมงกว่าไม่แน่จ้ะ
อ่ะ สี่โมงถึงเท่าไหร่ถึงไหร่เท่าไหร่คะ
ไม่แน่เปิดสี่โมงครึ่งพี่
ถึง ถึงเท่าไหร่สี่โมงครึ่งบอก
จะประมาณนี้แหละอยู่ถึงสี่โมงครึ่งสี่โมงห้า
แล้วก็จะ เราจะกลับบ้านเลยใช่ไหม อ่านี่ค่ะ นี่ค่ะหน้าร้านแก้วค่ะอ๋อนี่อันนี้คือยำสำเร็จแล้วแบบนี้ซื้อสำเร็จค่ะแบบนี้ค่ะแบบนี้แต่เมื่อกี้ยำเอาไปกลับไปที่บ้านนี่ค่ะอยู่หน้าร้านแก้วค่ะหน้าร้านแก้วค่ะร้านค้าส่งที่ใหญ่เมืองสุรินทร์เกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามนะคะติดกับบขสสุรินทร์นะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปซื้อของในร้านแก้วก่อนนะคะ เนี่ยค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องกดไลค์กดแชร์เกี่ยวกับเรื่องราวสุรินทร์วิถีคนสุรินทร์กับไกด์ไกด์แพทที่นี่มีให้ชมนะคะเดี๋ยวแพทขออนุญาตไปซื้อของใน ร้านแก้วนะคะเพื่อไม่เป็นการรบกวนก็ไม่ถ่ายทำร้านเขานะคะสวัสดีค่ะ นี่ค่ะบกสค่ะบกส.